สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องเงินอีกแล้วนะคะ วันนี้หนูจะมาอ่านมังงะจีหยวนนะคะ ก็ตอน 62 ตอน 63 มาต่อตอนที่แล้วนะคะ ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปต่อไปนะคะ ก็เพื่อมิเป็นการเสียเวลาก็ไปฟังคลิปกันได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจชื่อว่าแปะไว้ให้อ่านเองเลยนะคะ ท่านต้องเป็นเพื่อนของท่านจีในมณฑลใช่ไหม ท่านอาจารย์ชื่ออะไรหรอ ท่านรู้จักคุณจีงั้นหรอ ข้าเหยียนเจ้าเสียน และนี่คือเหยียนเฉิน แล้วท่านชื่ออะไร ไปพบคุณจีที่ไหน ข้าเหยียนหง ครั้งหนึ่งได้พบท่านจี ท่านกลางสายฝนในเขตเพื่อนบ้านและก็เป็นเพื่อนกัน ชายชราคนนี้ประพฤติตัวสงบไม่เหมือนโจร ปรากฏว่าเป็นเพื่อนของท่านจี แต่น่าเสียดายที่เขาห่างหายไปนานและกลัวว่าจะไม่ได้เจอเขา ข้ารู้ดี 2 ปีแล้วที่ต้นพุทธาลาไม่มีผล ปีนี้มีผล ตอนแรกเขาให้พุทธาลาแค่สองอันเท่านั้นไม่พอกิน ก็จริงนะ ใครได้กินพุทธาลาพวกนี้ก็ไม่น่าลืม คงเป็นเพราะคุณจีไม่ได้นำพุทธาลาไปเยอะตอนที่เขาออกไปข้างนอก ท่านมาคราวนี้ ท่านสามารถกินพุทธาลาทั้งหมดได้ที่ร้านนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่หรอก ข้าขอกินหนึ่งคำ ข้าสงสัยว่าอาจารย์หยินจะเห็นด้วยหรือไม่ หนึ่งคำ ใช่ แค่คำเดียวอาจารย์หยินเห็นด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่เห็นด้วยอะไร ท่านเป็นเพื่อนคุณจีอยากกินเท่าไหร่ก็ได้เลย เฉินเอ๋อเก็บไม้ให้เขาหน่อย ไม่จำเป็น ไม่มีปัญหา แค่คำเดียว อ่ะ ไม่เลว รสชาติดี รสชาติดี อาจารย์หยิน ข้าเพียงแค่กินและไม่เคยผิดคำพูด ฮ่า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  หยินมีตาแต่ไม่รู้จักตัวจริงและท่านก็กินเพียงคำเดียวเท่านั้น แต่มันทำให้ทั้งหยินและลูกชายกลัว ถ้ามีอีกก็หวังว่าท่านจะเตือน ตามที่คาดไว้ว่าท่านคู่ควรที่จะเป็นเพื่อนคนเดียวในมณฑลท่านจี ข้าขอโทษที่ทำให้หยินหวาดกลัว อย่าทำนิ่งเลย ไม่กล้า อีกอย่างเกือบลืมไปหนึ่งอย่าง ข้าเป็นหนี้ค่าอาหาร ท่านสามารถชิมรสชาติและชื่นชมรสชาติของสุราได้หรือไม่ ทำไมจะไม่ล่ะ ตามคำเรียกร้องของท่านอาจารย์หยินเชิญ เยี่ยม พ่อสบายดีไหม ฮ่าฮ่า ไม่เป็นไร อาจารย์หยินแค่เมาเกินไป กลับบ้านไปเอาผ้าหุ้มห่อให้พ่อคืนนี้ให้พ่อนอนที่ลานบ้าน ไปไปไป ทำไม ฮ่าฮ่าฮ่า ปวดดื่มด้วย ฮะ หายไป เฉินเอ๋อมาช่วยพาพ่อกลับบ้านไปนอนกันเถอะ คืนนี้ปล่อยให้เขานอนที่ลานบ้าน ไม่ไม่ สุภาพบุรุษบอกให้พ่อนอนที่นี่คืนนี้ ปล่อยให้พ่ออยู่คนเดียว ทำแบบนี้พ่อจะเป็นหวัดตอนนอนแล้วก็พ่อจะไปสอบแล้ว แม่สุภาพบุรุษคนนี้เป็นเพื่อนที่ดีของคุณจีบางทีไม่ใช่มนุษย์ฟังเขาดีกว่า เอ็กอีเอ็กเอ แปลกจังมานอนที่นี่ทำไม แปลกทั้งคืนไม่รู้สึกเจ็บเลย แต่รู้สึกสดชื่น ออกเดินทางกันเลย 3 ปีต่อมา ฮะ อา อะอะ กินดื่ม อาฮะ ไม่พอไม่พอ เยอะแล้วใกล้จะ ฮ่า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  โล่งอกไปทีเมื่อเดินออกจากกระดาษหมากรุกในชาติที่แล้ว ฉันตายเมื่อพบทีมค้นหาและผู้ภัยคราวนี้มันจะไม่ หลังจากเล่นหมากรุกมาเป็นเวลานานแม้ว่าจะไม่เข้าใจถึงกุญแจสุ่มหายภัยพิบัติแห่งสวรรค์และประธานอย่างถ่องแท้แต่ก็เข้าใจมากมายเช่นกัน แม้ว่าจะอยู่ในเกมก็ต้องแยกตัวออกจากเกม ไม่สามารถเข้าสู่เกมได้ลึกเกินไป โตหมากรุกขาวและดำมีหน้าที่ที่วิเศษของตัวเอง ชีวิตก็เหมือนหมากรุก ไม่เสียใจเมื่อลงมือ จำเป็นต้องปรับปรุงฐานะการเพาะบ่มมิฉะนั้นชีวิตของฉันจะหมดก่อนที่หมากรุกจะเสร็จ ยังต้องมองหาคนที่ลิขิตไว้ล่วงหน้า หากต้องการขยายโลกและต่อสู้กับภัยพิบัติต้องมีหมากรุกขึ้นไหม ผู้คนเทพผีวิญญาณสูรเทพธิดานางฟ้าและแม้แต่ปีศาจไม่สามารถเล่นหมากรุกได้ ฉันไม่มีโอกาสได้เข้าร่วมกับตระกูลเฉียนที่มีชื่อเสียงแล้ว โอกาสเดียวในโลกนี้ แต่เวลายังมีเหลือเฟือและฉันยังมีโอกาส ต้องมีความพากเพียรอยู่เสมอเกมคือเหยื่อและยังรอดูกัน แต่เฮียจะให้ไปแบบนี้ได้ยังไง ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าทำงานหนักมา3 ปีแล้ว อืม กระเป๋าและร่มตกมาทางนี้หรือเปล่า กระดาษหมากรุกน่าจะถูกคว้าไปตอนนั้น ไปที่เมืองจูนเถียนอีกครั้ง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ก็ถ้าหนูอ่านผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนะคะทุกคน เพราะว่าหนูก็อ่านภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ